หักหลัง หักหลังพาลี แผนซ้อนแผน โอ้โห เครื่องอะไรอยู่ในนี้หมดเลย
นี่ครับโยมวิทย์ driver เรา
อะไรนะ
เดี๋ยวคุณป้อนลงมาขอถ่ายรูปสักรูป
ขอจะ
อย่าเพิ่งสะบัดหัว พี่ป๊อตอย่าเพิ่งสะบัดหัว
ขอเต็ม
อยู่ไม่ใช่เหรออยู่ในกระ
ไม่ให้เขานอนในรถเลย
อยู่ในท้ายกระบะไม่ใช่เหรอ
ใช่ไม่ให้เขาไม่ต้องลุกออกจากกระบะเลยก็นอนอยู่ตรงนั้นเราจะถ่ายให้ นอนในรถเลย
ไม่แน่เราพูดถึงเขาขนาดนี้พี่ป๊อต